ใหม่บอกไร้หนุ่มคุยไม่มีโมเมนต์วาเลนไทน์ลุยซ้อมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดขอบคุณชมอึด มาริโอรับควงจันจิไปสยามเล็งให้ของวาเลนไทน์กักแฟนรูปโอบเอวไม่เสียหาย มิ้นไม่ระบุแฟนคลับคิมด่าปั่นกระแสรูปคู่เจมส์จิขำๆแซวข่าวดีเจนนี่เฉลยคืองานของสะสมของโป๊ปธนวรรธน์
เสนอข่าวร้อนบันเทิงโดย SMS ข่าวบันเทิงและคลิป Star Plus New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
เปิดดวง รวย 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 โทร ดอกจัน 167 สี่เหลี่ยม อนาคตเศรษฐีเงินล้านอยู่ไม่ไกล รีบโทร โทรเลยลุ้นบัตรโลตัส 500 บาททุกวัน
สวัสดีค่ะ ทุกวันเวลาดีแบบนี้นะคะกลับมาพบกับจันนี่และ NEWSPLUS ENTERTAIN กับข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิง ที่นำมาเสิร์ฟกันแบบเต็มอิ่มตลอดครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ในมุมมองที่แตกต่างค่ะ ช่วงแรกเราไปเกาะติดเรื่องร้อนของเหล่าซุปตากันก่อนเลยนะคะใน Star Update ค่ะโดนนักเลงคีย์บอร์ดปั่นเสมอนะคะสำหรับสาวมิ้นท์ชาลิดากับรูปคู่เจมส์จิรายุที่โดนต่อว่างานนี้สาวมิ้นท์จะว่าอย่างไรต้องไปฟังจากปากของเธอกันค่ะและทางด้านสาวใหม่ดาวิกานะคะก็ประกาศวาเลนไทน์ไร้ความหมายสำหรับเธอเพราะเธอโสดสนิทค่ะเราไปติดตามพร้อมกับข่าวของมาริโอเชียร์และโอมอัจฉากันเลยค่ะ
อ๋อสงสัยจะรักกับงานจริงๆอะค่ะคราวนี้ทำงานค่ะทำงาน
แต่กับหนุ่มๆไม่มีเลยเหรอ
เออหนุ่มๆไม่เคยมีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มี ไม่มีค่ะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
เออ เราเคยรู้สึกไหมว่าเห็นเพื่อนๆหรือใครคนอื่นๆที่แบบ
หึ
เออ
วันวาเลนไทน์ว่าเป็น moment
ไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนหนูกับพี่ก้าวก็เขาก็ไม่มีใครให้ก็ให้กันเองนั่นแหละค่ะ
อยากมีแฟนกับเขาบ้างไหมเพราะโสดมานานมากเลยเนี่ย
<laughs> มันอยากมีแฟนไหมอะคะ ตัวเราไม่คิดอะไรแต่พี่ก้าวก็พยายามจะไล่ให้ไป <laughs> พี่ก้าวบอกว่าเมื่อทานข้าวด้วยกันทุกเย็นเลยช่วยเอานางไปทีใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ละค่ะ
ก็ซ้อมคอนเสิร์ตหนักเนาะเพราะว่าใกล้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สนุกมากแบบ สนุกจริงๆค่ะคือตอนนี้แบบว่าถ้าซ้อมอ่ะหนูไม่ค่อยชอบซ้อมคนเดียวชอบซ้อมกับพี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดเสบียงแน่นมากค่ะแบบว่าของกินมาเยอะมาก แบบ ต้องให้เวลามากๆเลยค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะ ไปบอกไว้เยอะว่าเราชอบเต้น <laughs> พี่เบิร์ดก็เลยจัดให้ว่าแบบว่าเต้นเยอะมากๆค่ะ ก็เลยนิดนึงกลัวจะตื่นเวที เพราะว่าเราก็ไม่เคย ไม่ค่อยได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดครั้งแรกด้วยก็เราก็เลยรู้สึกต้องทำให้เต็มที่มากๆ เต้นเยอะมากค่ะ เต้นเยอะมาก ขอบคุณมากค่ะ คือเราถ้าสมมติเราไม่เก่งมาก เราก็ต้องเอาความอึดเนี่ยแหละค่ะ เข้าสู้
มีภาพหลุดด้วยพี่ ผมก็ไม่เรียกว่าภาพหลุดก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ปิดไงพี่ ผมก็เดินปกติไม่ได้ปิดบังอะไร
เปิดมากขึ้นไหมคะไปไหนมาไหนด้วยกัน
ก็ปกติอยู่แล้วครับเขาก็บอกทุกทีแล้วก็ถ้ามีไปเดินเล่นก็มันก็ต้องมีบ้างครับชีวิตครับ
สถานะเปิดมาก
ไม่ครับก็ช็อปของตัวเองครับพี่ใช่ก็ต่างคนต่างช็อปของที่ตัวเองชอบ
เปิดมากขึ้นแล้วสถานะเปิดมาก
มันก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่ายังใช้คำว่าศึกษาอยู่ก็ค่อยๆไม่รีบ
เห็นก็ประมาณว่าจันจิไปแบบนั่งเฝ้าเราอะไรเงี้ย
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับน้องไม่เคยมาเฝ้าอะไรอย่างนั้นนะครับ
แล้ววาเลนไทน์นี้ล่ะครับ
อันนี้คิดหนักพี่เพราะว่ายังคิดไม่ออกครับ
มีแผนอะไรอยากให้เขา
ยังไม่รู้เลยครับ ยังคิดไม่ออก อะไรนะครับ ค่อนข้างก็ให้ครับ
อย่างรูปที่เหมือนกับคนมองว่าโอบกันเลยจริงๆเราซีเรียสไหมเหมือนแบบไปโอบไปกอดอะไรกันอย่างเงี้ย
ผม ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับพี่แล้วก็เราคบกันศึกษากันก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วพี่ ถ้าจะโอบผมถ่ายรูปกับใครผมก็โอบเนาะ ถ้าอย่างเงี้ยผมเดินเดินห้างกับน้องก็ต้องก็มีบ้างถ้าเขาต้องเดินลงบันไดหรืออะไรเงี้ยก็ช่วยพยุงแล้วผมว่าก็เรื่องปกติ
พอมีข่าวออกมากลัวทางฝั่งเขาจะเสียหายทางพ่อแม่เขาจะแบบคิดว่า
เสียหายยังไงอะพี่แบบ
ว่าโอบลูกเขาอะ
แต่ต้อง
อ๋อก็ ไม่อะครับพี่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เราก็แบบแค่ แบบช่วยพยุงอะพี่ไม่ได้ถึงกับแบบเดินโอบไปทุกที่ไม่ใช่
อ๋อ ไม่หนูไม่ค่อยจะแบบนึกอะไรไม่ค่อยหนูเรียกว่าไม่ใส่ใจอะค่ะ คือหนูว่ามันคอมเมนต์พวกนี้มันก็อาจจะมีทั้งคนรักคนชอบนะคะ ก็คือวันนั้นมีโอกาสได้เจอได้รับรางวัลคู่กันก็ลงก็เป็นปกติค่ะ คือหนูไม่ขอระบุเป็นใครดีกว่าค่ะก็ คือมันเป็นสิ่งที่ใครๆก็สามารถเข้ามาว่าได้เพราะมันเป็นสิ่งที่สาธารณะอยู่แล้วค่ะ ไม่น้อยเลยค่ะ ก็คือไม่ได้เก็บเอามาคิดหรือว่ามาใส่ใจค่ะ
ของพี่เจนนี่เราไปคอมเมนต์เราพลาดอะไรไปมีรู้เรื่องของพี่เจนนี่เขา
อ๋อ ทราบแล้วค่ะไม่ตอนแรกเราก็นึกว่าข่าวดีเรื่องความรัก <laughs> แต่ว่าจริงๆก็คือพี่เขาได้รับงานค่ะ งานพรีเซนเตอร์ก็คงจะติดตามเร็วๆนี้ค่ะ ก็ไปแซวตามภาษาปกติอะเนาะพี่น้องส่วนใหญ่เราก็จะคุยกันอยู่ไม่กี่เรื่องเนี่ยแหละค่ะ
ก็ยังยืนยันว่าคงไม่ได้แบบว่า
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
คิด moment นี้คิดว่าเป็นข่าวดี
moment นั้นคือคิดว่าจะเป็นข่าวดี เปล่าค่ะก็เราก็ลุ้นๆกันอยู่ตลอดเนาะ
อาจจะเพราะว่าเราแบบเราปล่อย
ก็โป๊ะละค่ะ ก็ยอมรับเพราะว่าหนูโทรแบบเสร็จแล้วก็โทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่หรอโอ้ตายแล้วคอมเมนต์ไปอย่างนั้นเป็นข่าวซะใหญ่โตเพราะหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่เจนนี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
พี่เจนนี่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะพี่เจนนี่ก็หัวเราะเลยหรือแบบรู้สึกแบบจริงๆเรามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะแซวกันเรื่องความรักหรือว่าเรื่องทั่วไปอยู่แล้วค่ะ
ก็วันนี้ก็มาในฐานะนักแสดงคนหนึ่งนะคะของเป็นซีรีส์นะคะ The Cupid บริษัทรักอุตลุดค่ะของทาง Broadcast ค่ะ เรื่องสัญญาเชียร์ว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ แต่ว่าเรื่องที่เชียร์ต้องขอบคุณก็คงจะต้องขอบคุณทางช่อง แล้วก็ขอบคุณพี่หน่องด้วยนะคะที่เหมือนเห็นโอกาสแล้วก็เหมือนเห็นว่าตัวละครตัวนี้มันมีความเหมาะกับเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้มาร่วมงานกับที่นี่ด้วยค่ะ ก็เชียร์ก็ดีใจนะดีใจมากๆ วันนี้ก็ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันเพราะเชียร์ว่าใน character ของเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็ความน่ารักที่มันจะเกิดขึ้นเชียร์ว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่ใหม่เลย แล้วกับน้องเต้ยเองที่เล่นคู่กันก็ใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าตอนที่เราไปถ่าย teaser ไปทำอะไรแบบถ่ายภาพนิ่งที่ยังไม่ได้เข้าบทบาทกันเลยด้วยซ้ำเชื่อว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่เฮ้ยน่าจะน่าสนใจดีนะอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ตอนแบบตัดสินใจไม่ต่อสัญญามันมีคอมเมนต์ค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราส่วนตัวเรารู้สึกไงกับคำนี้
ค่ะ คำนี้เชียร์ต้องบอกว่ามันเป็นคำที่แล้วแต่มุมมองของคน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรถูกผิดสำหรับความคิดคนอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับตัวเชียร์เนี่ยคือเชียร์ตัดสินใจแบบนี้ แล้วก็ หนทางเชียร์ชัดเจนมากว่าเราต้องการอิสระ เราต้องการมาเรียนรู้ประสบการณ์อะไรที่ใหม่ๆ ซึ่งเชียร์ว่ามาตรฐานในความคิดคนเรามันมีไม่เท่ากันอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วใครจะตัดสินเรายังไง เราจะไม่รู้สึกว่าเขาคิดผิดหรือว่าเราคิดถูกคิดผิดยังไงเนี่ยเชียร์ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถ้ามองด้วยความเป็นกลางนะคะ คือถ้าเราไม่เอามาตรฐานของเราเนี่ยไปตัดสินใคร มันก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่คนจะตัดสินใครแล้ว
ยอมรับว่าไปจริง ก็ไปตัดปีกจมูกมาเก็บปีกจมูกครับอย่างเดียวแต่ว่าทุกอย่างคือปรับโครงสร้างแค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้เสริม
ไปทำไมถึงอยากไปทำอะไร
อ่าฮะ ทำไมถึงอยากไปทำอะไรที่ทำแล้วมันดูดีขึ้น ก็อยากเปลี่ยน
ตัดสินใจนาน
อะไรนะฮะโอ๊ยแป๊บเดียวเองครับแป๊บเดียวเองเห็นคนอื่นเขาทำก็อยากทำบ้าง มีคนทักไหมจริงๆอ่ะไม่ได้มีคนทักหรอกเพียงแต่ว่ามีพี่ที่เขาอยู่ที่เกาหลีเขาก็แนะนำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาก็บอกว่าไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรมากนะขอให้มันรักษาสภาพเดิมไว้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เสริมอะไรให้เพียงแต่ว่าก็ไปเอาออกด้วยซ้ำไปเพิ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นคลื่นถ้าสังเกตดูดีในรูปก่อนนะครับมันจะเป็นคลื่นกระดูกซึ่งมันจะไม่เสมอกันก็เลยไป เอาให้มันเรียบเสมอกันแค่นั้นเองแล้วก็ไปเก็บปีกจมูกเข้า
ไขมันใต้ตาด้วย
ไม่ได้ดูดครับ ไปจัดไขมันเฉยๆเพราะตามันคล้อยผมว่าทุกคนก็ทำกันนะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกมันเราใช้สายตาค่อนข้างเยอะเราเจอไฟเจออะไรอย่างเงี้ยพอเราย่นเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็เป็นก้อนมันก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนครับผมแต่ก็ต้องอย่างที่บอกคือต้องรอดูสัก5 เดือนก่อน อะไรนะ ต้องมั่นใจสิครับทำมาแล้ว <laughs> ครับผม
พี่โอเรากังวลเรื่องโหงวเฮ้งไหมคะหลายคนบอกว่าปีกจมูกมันจะเป็นที่เก็บ
กังวลเรื่อง โอ้ยปกติบานมาตลอดก็ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ฮะ
สั่งซื้อได้ที่ ID Line by for you
นึกว่าวาเลนไทน์นี้จะมีข่าวเศร้าของหนุ่มฮอตอย่างต่อธนภพซะแล้ว หลังมีเพจปลอมลงข่าวว่าเลิกรากับแฟนสาว โดยเจ้าตัวก็ต้องขอยืนยันนะคะว่าไม่จริงไม่จริงค่ะ ส่วนทางด้านสาวเอเธอร์ก็ขอแจ้งข่าวแม่ของคู่จิ้นอย่างชอนไม่ปลื้ม ไปติดตามพร้อมกับข่าวของเป้อารักษ์ แป้งโกะและ GMM Music กันค่ะ
ผมว่า ถูกครึ่งหนึ่งแล้วกันฮะ คือผมว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่มีเวลามากกว่าเพราะว่าเราทำงานหนักแล้วก็ค่อนข้างใช้ชีวิตในกองมากกว่าชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า ไม่ได้มีอย่างที่เป็นข่าวครับ
แล้วจริงๆแล้วเรากับน้องมีนเองยังโอเคกันเหมือนเดิม
โอเคครับ
ยืนยันว่าความรักของเรายังดีอยู่
ดีอยู่ครับดีอยู่
ค่ะอย่างล่าสุดเห็นว่าซื้อบ้านใหม่
เรื่องราคาขอไม่บอกแล้วกันฮะแต่ว่ามีกำลัง plan ทำบ้านให้คุณพ่อกำลังจะเริ่มแล้วครับ
อันนี้คือเป็นบ้านที่ทำใหม่หรือว่าซื้อคะแฟน ต่อ
ไม่ใช่ต่อเติมครับคือผมทำที่เดิมแต่ว่า หมายถึงว่าทำใหม่ทั้งหมดเหมือนทำรากฐานใหม่ด้วยเลยครับใช่
ไม่ถึง20 ล้านใช่ไหมคะ
เรื่องราคาขอไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ
ยิ่งทำบ้านอย่างนี้ยิ่งต้องรับงานหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับ
<laughs>
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเรื่องบ้านครับ
ปีนี้พรีเซนเตอร์มีกี่ตัวแล้วคะต่อ
จำไม่ได้มีอีกเรื่อยๆครับ
เยอะกว่าปีที่แล้วหรือว่ายังไงบ้าง
มีแบบที่ ต่อสัญญากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะไหม
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าแบบว่า
<laughs>
ลุยหน้าแบบว่าเถ้าแก่เนี้ยเลย
ไม่ใช่ครับก็ผมว่าเป็นเรื่องโอกาสมากกว่าผมก็ยังเต็มที่กับงานเรื่อยๆมากกว่า
ส่วนตัวได้ก็เจอกันปกติในกองนะคะ ก็ยังทำงานกันอยู่ถ่ายเรื่องเงาอโศกค่ะใช่ค่ะ
หลายคนจะงงว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
จริงๆหนู ส่วนตัวหนูไม่รู้นะว่ามันเกิดจากอะไรเพราะว่าคือเราก็งงๆอะค่ะก็มันเริ่มตั้งแต่ใน Instagram หนูเริ่มมีคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมาจากไหนเราก็งงๆอะค่ะ
แต่เหมือนแม่เราเป็นคนห้ามชอนว่าไม่
ไม่ให้ยุ่งโอ๊ยอันนี้ไม่จริงค่ะเพราะทำงานเราก็ทำงานกันอยู่สองตั้งแต่เล่นละตีแล้วก็มาเงาโศกเป็ดโง่อีกคงไม่ถ้าห้ามจริงๆคงไม่ได้รับมีเรื่องต่อๆแล้วอะ
กลัวว่ามันจะมีความบาดหมางใจอะไรกันอยู่
โอ๊ย
ไม่เคลียร์กันอะไร
ไม่มีทุกวันนี้ยังทำงานกันอยู่ปกติงานราบรื่นดีค่ะใช่
กับเป๊กเหรอคะเห็นมีภาพ
ค่ะ
กับเป๊ก
ใช่อันนั้นเป็นแก๊งช่อง3ซึ่งในรูปเนี้ยจริงๆถ่ายกันหลายคนมากเลยแต่ว่า <laughs> เขา crop มันแค่2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเป็นเหมือนว่า เลี้ยงปิดกล้องไม่ใช่ปิดกล้องปิดคลาส acting ค่ะก็เลยนัดกันไปหลายๆคน จริงๆแล้วมันเป็นร้านอาหารกึ่งแบบร้านอาหารกึ่งผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะดนตรีสดค่ะใช่
บางคนมองไปเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราได้คบกับเขามาก่อนหรือเปล่า
จริงๆแล้วสนิทกันนะคะด้วยความที่เราเจอกันเกือบทุกอาทิตย์เลยเพราะว่าเราไปโบสถ์ด้วยกันแล้วตอนนั้นเราก็สนิทกันเพราะว่าเจอกันบ่อยในช่อง acting class อะไรอย่างเงี้ย
คบกันได้ไหมคะ
โอ้ไม่ได้ค่ะคือเรียกว่าสนิทกันดีกว่าใช่ค่ะ
โคจรกระแสตอบรับดีค่ะใช่คนก็ชอบเพราะว่าอย่างซิงเกิลที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเพลงช้าเพลงเศร้าไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคนก็บอกว่าเออก็ชอบเพลงเศร้าแต่ก็อยากให้ร้องเพลงเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงนี้ก็เลยจะเร็วขึ้นมาหน่อย ใช่แล้วก็ได้พี่เป้มา featuring ฮาร์โมนิก้าด้วยเพลงนี้
พี่เป้เป็นไงบ้างเอ่ยร่วมงานด้วยกัน
สนุกค่ะสนุกคือก็รู้จักกันอยู่แล้วว่าอยู่ค่ายเดียวกันอะไรอย่างงี้ดังนั้นพอเหมือนกับว่ามีซิงเกิลนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออชวนพี่เป้มา feat ด้วยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมา feat ก็รู้สึกว่าเออเขาทำให้เพลงมันมีสีสันขึ้น มากๆเลย
ไปเที่ยวที่ไหนมาหรือเปล่าที่ไหน
อ๋อเพิ่งไปซาปามาค่ะใช่เวียดนาม
เป็นไงบ้างทริปนั้นสนุกไหมเอ่ย
เออไปกับเพื่อนค่ะสนุกมากสนุกมากค่ะก็อยากไปมาตั้งนานแล้วแล้วก็แบบว่าได้โอกาสได้ตั๋วถูก <laughs> ก็เลยไป
ไปกี่วันคะ
ไปมาประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
แล้วตอนนี้มีใครเข้ามาคุยเป็นพิเศษไหม
ไม่มีเลยค่ะใช่ใช่วาเลนไทน์ก็ทำงานอย่างเดียวค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาหรือว่า เราหรือปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นคน ไม่ใช่ไม่เปิดใจนะคะแต่ก็ไม่ได้เหมือนกับว่า ไม่ได้เปิดแบบโห เข้ามาจีบซี่หรือว่าก็ไม่ได้เหมือนกับว่าปิดไม่คุยกับใครเลยซะทีเดียวแต่ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับว่าถ้ามันเจอมันก็เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
คุณแม่ก็ถามถึงเรื่องแฟนต้องให้คุณแม่สกรีนเนี่ยหนุ่มๆที่จะเข้ามาจีบด้วยไหมเอ่ยคุณแม่
คุณแม่ค่อนข้างเชื่อใจค่ะค่อนข้างเชื่อใจว่าเหมือนกับว่าเราก็โตแล้วมีวิจารณญาณที่ค่อนข้างจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็แค่เหมือนกับถ้ามีก็อย่าปิดเขาช่วยพามาแนะนำหน่อยอะไรประมาณนี้
ความรักนี่ก็วาเลนไทน์นี้ผมก็ยังจะทำงานเหมือนเดิมครับผม ครับ ไม่รู้เหมือนกันน้องมีแฟนยัง เห็นไหม เข้าใจผมง่ายๆเลยไม่ได้ยากเลยครับผม
คุยอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะที่
ไม่มีเลยครับผมช่วงนี้คุยกับผู้จัดการอย่างเดียวเลยครับ ก็เป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องกันครับผมครับ
เหมือนแบบเห็นพวกนั้นก็มีข่าวอะแล้วก็หลายคนนึกว่าจะลุ้นขึ้นอะไรอย่างงี้พี่
อืม
เพราะว่าเห็นพี่เป้ก็โสดอะไรอย่างงี้
อืม อืมเป็นพี่เป็นน้องกันครับผม
เห็นว่าไปเรียนการแสดงกับหม่อมเป็นไง
อ๋อผมว่าผมเรียนเพิ่มแล้วกันครับผมเดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อนจะได้แบบว่าถ้ามันดีค่อยบอกแล้วกันนะ <laughs> คือผมไม่ค่อยกล้าพูดอ้างอาจารย์ครับผมแต่ว่าเราก็พยายามทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นครับเรียนหลายอย่างครับเรียนหลายที่ครับผม
ไปเรียนเพื่อจะเอามาใช้ในละคร
ใช่ครับผมก็เรียนพื้นฐานแหละครับแล้วก็หวังว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นหมายถึงแบบจะเก่งขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราอยากไปเรียนเองหรือว่าทางผู้ใหญ่
ทางผู้ใหญ่มีโอกาสให้ไปเรียนเราก็ยินดีมากๆเลยครับผม
หลายคนก็เข้าใจนึกว่าจะมีหนังอะไรอย่างงี้ลุ้นอยากเห็นพี่เป้เล่นหนังอีก
อ๋อความจริงหนังกำลังจะออกครับผมแต่ว่าเป็นปลายปีมั้งครับ ครับผมชื่อเรื่องดาวคะนองครับจะเป็นหนังอินดี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็วันนี้มาแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ เนื่องจากว่าทางคุณชนินนะฮะที่เป็นผู้บริหารของ Music Bank เนี่ยได้ ให้ข้อมูลนะฮะที่ไม่เป็นความจริงนะครับวันที่ 10 ทางคุณชนินก็ได้มีการนำ ไปฟ้องต่อ ศาลทรัพย์สินทางปัญญานะฮะกล่าวหาว่าแกรมมี่เองMPI Music Publishing International ก็เอง แล้วก็วงลาบานูนเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จนะครับ แล้วก็ได้มีการว่าให้ร้ายแก่บริษัท นะฮะทั้ง 3 นะฮะเราเลยต้องมา แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ ครับผม
ทางด้านของทีมแกรมมี่เองก็มีตัวเอกสารเป็นรูปลักษณ์ลายอักษรแล้วใช่ไหมครับพี่
นะฮะ ตัวนี้คือตัวสัญญานะครับ ตัวสัญญาที่เราได้ทำกับทาง Music Plus ทาง Power Treasure นะฮะหรือ Music Bug นะครับ ก็คือได้มีการอนุญาตนะฮะให้นำเพลง อันเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Music Bug เนี่ยไปดำเนินการอนุญาตให้บุคคลอื่นไปใช้นะครับ แล้วก็รวมทั้งการอนุญาตให้เราไปจัดเก็บค่าเผยแพร่ นะฮะ
มีปัญหากันได้ติดต่อไปกับฝ่ายด้านนู้นไหมครับว่าเรามีเอกสารมีหลักฐานอยู่หน้าอะไรเงี้ย
ติดต่อครับ แล้วก็เราได้มีทำหนังสือชี้แจงไป พร้อมกับแนบสัญญาตัวนี้ไปด้วยขีดไปด้วย นะครับ 2-3 ครั้งแล้วนะครับครับผม
แต่ตัวเขายังดำเนินการแบบฟ้องร้องเราต่อเนื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าทาเล็บแบบเดิมๆก็แค่สวย แต่ถ้าทั้งสวยและเสริมดวงรวย ด้วยความเชื่อตามศาสตร์การขอพรจากหิน ต้องยาทาเล็บเกรดอัญมณี Little Witch
ค้าขายร่ำรวยใช้กระดิ่งเรียกเงิน เงินทองไหลมาเทมาใช้ทางด่วนเศรษฐี เงินไม่ขาดมือใช้ขุมเงินไม่ขาดแคลน ผู้ใช้ส่วนใหญ่พึงพอใจ
ทางด่วนเศรษฐี ตัวนี้ก็คืองานอีกงานหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนายหน้าขายที่ดิน ก็ตั้งแต่ใช้มาลูกค้าติดต่อเข้ามาซื้อ เริ่มดีขึ้น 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 ตัวนี้ค่ะ ทางด่วนเศรษฐี
โทร 0961768629 หรือ ID Line Buy for you
Star Gossip วันนี้นะคะ จะไปส่องซุปตาร์คนไหนต้องไปติดตามกันค่ะ จากนั้นต่อด้วยหนุ่มโป๊ปจะมีของสะสมเป็นอะไร ต้องไปติดตามใน Star Scoop ค่ะ
ช่วง Star Gossip
ได้เวลาของดีนะคะใหญ่กันเช่นเคยค่ะ กับ Star Gossip ไปส่องซุปตากันเลย เริ่มกันที่น้องมะลิที่ออกอาการตื่นเต้นสุดๆ เมื่อต้องนั่งเครื่องบินเป็นครั้งแรกกับแม่โบ ที่เดินทางไปถ่ายแบบที่เกาะกูด โดยมะลิกับอิริยาบถต่างๆหลั่นล้าสร้างความสดใสให้กับผู้ที่พบเห็น แหม่แบบนี้ต้องรอดูผลงานถ่ายแบบครั้งนี้นะคะ ว่าจะน่ารักสุดๆขนาดไหนกัน ควันหลงจากงานเปิดวิกบิ๊ก3กับคู่ณเดชน์ยายาที่เขาจัดเต็มเปิดตัว teaser ละคร เล่ห์รักสลับร่างที่หนุ่มณเดชน์ขอเปลี่ยนโฉมเป็นหญิงครั้งแรก สร้างความฮือฮากับลุคของหนุ่มคนนี้ ซึ่งแม่แก้วก็โพสต์รูปลูกชายในลุคแต่งหญิงให้แฟนๆได้กรี๊ดกันอีกด้วยละค่ะ
Star Scoop
ของสะสมเหรอครับก็ตอนนี้ก็จะมีเยอะสุดก็จะเป็นหมวก เพราะว่า เหมือนเราเคยใส่หมวกออกไปข้างนอกเวลาแดดร้อนๆอะไรเงี้ยพอแฟนคลับหรือคนใกล้ชิดเห็นเขาก็จะนึกว่าเราชอบใส่หมวกก็เลยซื้อหมวกมาตอนนี้หมวกเยอะมาก ก็ถือว่าเป็นของสะสมของผมแล้วกัน เพราะว่ามันมีหลายสไตล์นะหมวกก็มีทั้ง เป็นแนวฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบสปอร์ตใส่กีฬา ที่บางแบนบ้างโค้งบ้างอะไรเงี้ยมันก็เหมาะกับหน้าเราไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สีสันด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะ มีหลายแบบหลายลายอือฮึ จริงๆก็อยากสะสมรถเหมือนกันนะ รถสวยๆ แบบหลายๆแบบเก่าบ้างใหม่บ้างแต่ปัญหาคือเงินมันไม่มี <laughs> แพงแพงอ่าฮะ
Star Round
แล้วละครเรื่องนี้ก็คือเรื่องบัลลังก์ดอกไม้ค่ะ ก็จะเป็น romantic comedy
คู่นี้มาจิ้นกันได้ค่ะ
ก็อยากได้คนที่กล้าเล่นด้วยอย่างที่บอกบทมันค่อนข้างแบบจิกกัดกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอยากได้คนที่แบบไม่ห่วงหล่อไม่ห่วงสวยเพราะเมื่อกี้เห็นหน้าเต้ยก็เล่นสุดในทุกฉากค่ะ โอ้ก็เหมือนกันค่ะ ก็อยากได้คนที่แบบว่าอยากให้เล่นเล่นแล้วแบบปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสองคนนี้เขาเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
comedy แบบนี้เข้าทาง
เข้าทางครับก็สนุกเลยครับก็มัน ก็ถึงกับ comedy ด้วยครับแล้วก็มีทั้งมีก็แอบมีดราม่าเล็กๆด้วยอะไรเงี้ย
ตอนท้ายๆก็จะมีดราม่าด้วยคือทั้งสองคนเขาก็จะมีเรื่องดราม่าในชีวิตอย่างของอนาวินก็จะมีช่วงที่แบบ จะมีช่วงที่รู้สึกชีวิตไม่เหลือใครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ต้องดราม่าจัดหนัก
อันดราม่าหนักเลยครับเพราะว่าตัวนาวินเองก็เป็นคนที่จริงๆก็ลึกๆก็ขาดอะไรบางอย่างด้วยครับ
ก็สำหรับบัลลังก์ดอกไม้นะคะตอนนี้ก็ถ่ายทำกันไปได้ จะเกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเราดูเองที่หน้ามอนิเตอร์ที่กองถ่ายก็สนุกมากก็หวังว่าตอนที่ on air เราก็จะสนุกมากกว่าเดิมอีกนะคะแล้วก็ฝากคู่กัดคู่ใหม่ โอเต้ยด้วยนะคะ
โอเองครับ
โอเองครับก็สำหรับดวงอธิษฐานนะคะก็ถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตัดต่อซึ่งก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงค่ะเนื่องจากมี CG ค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ค่ะเรื่องแรกเลยค่ะเล่นเป็นผีแบบ เป็นผีเรื่องแรกแล้วก็เล่นร้ายเรื่องแรกที่ร้ายสุดๆไปเลยอะค่ะ
สนุกดีครับ เรื่องนี้ก็ได้รับบทเป็น2 character ที่ อยู่ใน part ปัจจุบันแล้วก็อดีตนะครับ ก็ อยากให้มองเห็นความแตกต่างของเรื่องอื่นแล้วก็มาดูเรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวแฟนตาซีนะ
ตอนนี้ก็ตัดต่อไปได้ เกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ก็ใกล้ความเป็นจริงแล้วก็พยายามทยอยส่ง CG ด้วยเพราะว่างานค่อนข้างเยอะเนื่องจากมันจะมีฉากที่เราต้องสร้างเยอะอย่างเช่นฉากเมืองถล่มก็ใช้เวลาในการเขียน CG ประมาณ1เดือน ก็ค่อนข้างนานเพื่อให้ตอนที่มันถล่มลงมามันสมจริงมากที่สุดเหมือนเราก่อสร้างบ้านจริงๆในคอมพิวเตอร์แล้วก็ค่อยให้มันใช้โปรแกรมที่มันถล่มให้มันถล่มลงมาก็น่าจะช่วงประมาณกลางปีค่ะกลางปีนี้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเต็มอิ่มกับเรื่องแซ่บๆของเหล่าซุปตาที่เจนนี่นำมาฝากกันหรือเปล่าคะหากยังคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางเหล่านี้ของสำนักข่าว NEWPLUS จะจุใจกับคลิปร้อนแบบไม่มีตัดทอนและอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะผ่านแฟนเพจ NEWPLUS ENTERTAIN กันด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการจาก Buy for You พาสมารวมวิตามินและสารสกัดธรรมชาติที่ดีจากทั่วทุกมุมโลก ช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวใสไร้ริ้วรอย ทันทีในกล่องเดียวค่ะ สนใจสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ และกลับพบกับ NEWPLUS ENTERTAIN และเจนนี่ได้ใหม่ได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ได้ซื้อเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธอไม่จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงได้เธอคืนมาได้ยื้อเวลาสักนาทีก็มีค่ากับฉันขอร้องเธอได้ไหม อย่าให้ฉันต้องทนต้องอยู่ คนเดียว เธอคือลมหายใจ จากนี้ไม่มีเธอ ไม่ได้ ชีวิตของฉันเริ่มต้นใหม่ จากที่ไม่เคยมีใคร เธอทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร